สบายดีนะลุง ครับ ร้อนๆเลยนะนี่นะ ว้าว ลูกโตนะ
หอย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 
สวัสดีครับ วันนี้ผมอยู่ที่ร้านหมึกเป็นซาชิมินะครับ ร้านเด็ดแถวย่านจรัญนะครับ อยู่แถวถนนตัดใหม่เลย อยู่แถวร้าน ถนนตัดใหม่ของจรัญนะครับ ก็เห็นรีวิวหลายๆ หลายๆช่องที่เขามารีวิว เราก็เลยอยากจะมาชิมดูหลักๆ ก็คือปลาหมึกช็อตนะครับ ที่เขาว่า เป็นเมนูใหม่เปิดพิสดาร ก็เลยอยากจะมาโดนบ้างครับ เดี๋ยวจะแบบฟังกับเขาไม่รู้เรื่อง ก็เดี๋ยวเรามาดูครับ นี่ผมสั่งมา นี่เลย เป็นๆอยู่เลยครับ โลกสวยก็กดผ่านนะครับ ไม่ต้องดูนะครับ ผมก็อยากจะมาลองชิมดูว่ามันเป็นจังไดนะพี่น้อง น้องยังดิ้นๆอยู่เลยนะ วิธีกินเขาบอกว่าให้ใส่ไปเลย ดูดิ ดูดิ น้องเขาจะดูดน้ำ ดูนะครับ นี่น้อง ยังไงอะกินนะกัดเลยเหรอ อันนี้ผมก็แอบกลัวๆนะ ก็ไม่เคยกินเป็นประสบการณ์ครั้งแรก หวาน กรอบ น้ำจิ้มเขาเนี่ยแซ่บมาก น้ำจิ้มแซ่บมาก แซ่บมาก ดูครับ ปลาหมึกมันจะหวาน น้ำจิ้มเขาอร่อยมาก ยอมรับเลย น้ำจิ้มซีฟู้ดคือเด็ดมาก ใจไม่แข็งห้ามดูนะครับ ว้าว แซ่บครับพี่น้องทาน แล้วก็ เขาก็จะมีเป็นซาชิมินะครับนี่ สดๆใสๆเลยเป็น หอยนางรมก็มีนะครับ มีเมนูทุกอย่าง เป็น100เมนูเลย ที่ผมดูแล้วมี100เมนูเลยเดี๋ยวผมจะขึ้นให้ดูว่ามีอะไรมั่ง ใช้ได้ครับ เดี๋ยวเรามาชิมตัวนี้ดีกว่านี่ อันนี้
ซาซิมิใช่ไหม ของให้สักครู่น่าจะมีนะ
เดี๋ยวผมขอนี่ดีกว่าติดใจ แซ่บแซ่บ เว้ย กระเด็นหมดแล้ว กรอบแบบฟังเสียงไม่ยินป่ะ
ซาชิมิใช่ไหมพี่
มันก็จะเลอะๆหน่อย ก็แปลกดีนะครับถ้าใคร อยากจะลองก็ต้องใจแข็งๆหน่อย ขนาดผมเป็นคนชอบลองอะไรแปลกๆผมก็ยัง ดูแบบ กลัวๆ อันนี้ซาชิมินะครับนี่ มาลองดูใสๆเลย สดจริงๆต้องบอกว่าสดจริงๆ เอาเป็นวาซาบิเลย
เตรียมของอยู่ ข้างบนก็ลมเย็นดีพี่
หวานตัวละ150 บาทนะครับทั้งตัวหมึกช็อตแล้วก็ซาชิมิ150เป็นๆเลย อันนี้หอยนางรม
อยู่ที่สะดวก
ดูนี่ตัวเท่านี้นะ
เป็นซาซิมิ
เขาก็จะมีเครื่องมาให้
จับหนึ่งตัวนะจ๊ะ แค่นี้ก่อน สองตัวนะใช่ครับ สองตัวนะ
ครับ จิ้ม ใส่เข้าไปเลยครับนี่
สายก็เหมือนกันครับ
ดู
ใส่ครับ เปลี่ยนเป็นหมึกสายหนึ่งตัวนะแล้วก็หมึกช็อตหนึ่งตัวอย่างละหนึ่งนะ หมึกกล้วย หมึกกล้วยกับหมึกสายอย่างละตัวนะครับ
หวาน ก็ถ้าใครอยากมาลองดูนะครับใกล้ๆบ้านนะนี่ผมแบบหาใกล้ๆบ้านเลยนะสะดวกไปนะ
สายที่สองนะ
ก็ที่ ย่านจรัญครับเส้นถนนตัดใหม่
ตลาดที่หลักเรา
มาลองได้ในร้านเขาเปิดบ่าย 3 โมงถึง 4 ทุ่ม
เขาจะแบ่งคนละครึ่งเลย
ก็บางทีถ้าใครอยากจะจองคิวก็
ก็คือว่าสมมติว่าได้มา 200 ตัวใช่ไหมตรงนี้จะลงแค่100 ตัวแล้วก็จะไปที่
มาจองคิวได้เลยนะครับ รับรองว่าถูกใจนะครับแบบเป็นเมนูที่เปิดพิสดาร ปลาหมึกนี่เป็นๆเลยสดๆมีเป็นร้อยเมนูทุกอย่างให้เราได้เลือกกินนะครับบางคนก็จองโต๊ะมาจองมาล่วงหน้าก็มีนะครับ โอเคครับ
ผมก็รู้สึก